ในส่วนของเหล่าไกเซอร์หนุ่มน้อยเยอรมันพกฟอร์มอันสุดยอดมาครับสำหรับรายการนี้เอาชนะไปได้ทั้ง 2 นัดครับด้วยการถล่มสโลวีเนีย 3-0 และชนะเช็ก
สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอล 4 คู่ที่ทาง Beer Kaiser ได้ให้แนวทางไว้เมื่อวานนี้ครับวันอังคารที่ 17 มิถุนายนเป็นยังไงกันบ้างครับมาฟังสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 จอร์เจียพบกับโปรตุเกสเป็นฟุตบอลยูโรชุด U21 ครับทางเราให้เดินทางสายสูงเอาไว้ครับสำหรับคู่นี้โปรตุเกสชนะจอร์เจียไป 4-0 ครับนัดนี้จอร์เจียโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมครับคู่นี้ชี้เป้าจบสูงสมใจครับตามที่คิดเอาไว้สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 2 ฝรั่งเศสชุด U21 พบกับโปแลนด์ชุด U21 ครับทางเราให้อยู่บนที่สูงเพื่อความปลอดภัยจบฝรั่งเศสชุด U21 ชนะไป 4-1 สูงสะใจตามเป้าหมายที่ให้ไว้เช่นกันครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 ครับเป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับดอร์ทมุนด์เสือเหลืองพบกับทีมแกร่งจากบราซิลฟูมิเนเซ่คู่นี้ทางเรากั้นใจให้ขี่หลังพี่เสือเหลืองดอร์ทมุนด์ไปครับสำหรับคู่นี้จบแบบเหงาๆเสมอกันไป0-0ครับพี่เสือเหลืองไม่มาตามนัดครับก็พลาดไปสำหรับคู่นี้สรุปผลคู่สุดท้ายวิเคราะห์ฟุตบอลคู่สุดท้ายเมื่อคืนนี้คู่ที่ 4 สเปนชุด U21 พบกับหนุ่มหล่อหนุ่มน้อยอิตาลีครับผลสรุปก็เป็นไปตามที่คิดไว้ครับว่าทางเราได้บอกเอาไว้ว่าคู่นี้จะเสมอกันแน่ๆครับทางเราให้รองไปกับพี่หล่ออิตาลีครับจบกันไป1-1ครับคู่นี้หวานเจี๊ยบกันไปครับสรุปให้ไป4มา3หลุดไป1ครับ
สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นฟุตบอลอันเป็นที่รักทุกท่านครับมาพบกับทางเรา Beer Kaiser ขอนำข้อมูลวิเคราะห์ฟุตบอลเด็ดๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยครับก่อนรับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากช่องเราก็อย่าลืมแวะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามทางช่องเราไว้ด้วยครับและท่านใดครับอยากได้ทีเด็ดนอกเหนือจากหน้าคลิปที่เราให้ไว้ครับก็สะกิดมาครับช่องทางใต้คอมเมนต์ครับทางเรามีชมรมคนคุยบอลหน้าปากซอยคอยท่านอยู่ครับสอบถามกูรูในชมรมได้ทุกเกมทุกลีกทุกรายการครับหรือง่ายๆครับแอดมาที่ BEERKS ครับแล้วพบกันวิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าสนใจคัดมาให้ 4 คู่ครับประจำวันพุธที่ 18 มิถุนายนมีดังนี้ครับวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 1 แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับวีแดดคาสบังกาครับ 4 ทุ่ม 59 วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 2 ครับเดนมาร์กชุด U21 พบกับฟินแลนด์ 4 ทุ่ม 59 เช่นเดียวกันครับวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 3 อังกฤษชุด U21 พบกับเยอรมันตอนตี 2 ฮะวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 4 เรอัลมาดริดพบกับอัลฮิลาลเตะตอนตี 2 เช่นเดียวกันครับวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 1 ครับรายการฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่อเมริกาคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับวีแดดคาสบังกาครับ ที่มาจากโมร็อกโกครับยอดทีมนี้ฮะแมนซิตี้อันดับ3พรีเมียร์ลีกครับช่วงท้ายฤดูกาล4นัดหลังสุดครับเสมอไป1นัดครับแพ้นัดชิง FA ครับ1-0ให้กับคริสตัลพาเลซพลาดแชมป์ไปครับและ2นัดหลังสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกครับแมนซิตี้เก็บชัยชนะได้2นัดสุดท้ายครับส่วนคลาสบังก้าครับอันดับที่3ในลีกโมร็อกโกครับฟอร์ม4นัดครับในลีกก่อนมารายการนี้ฮะ ชนะถึง3เกมครับหลุดเสมอไป1ครั้งครับ Head to Head ครับแน่นอนครับไม่เคยพบปะเจอกันมาก่อนครับสำหรับทั้งคู่ฮะวิเคราะห์ดูแล้วแมนซิตี้ผ่าตัดทีมค่อนข้างเยอะครับแต่อันไม่น่าจะใช่ปัญหาครับสำหรับเป๊ปกุนซือของเรือใบสีฟ้าในนัดนี้ครับโจทย์ตั้งมาก็ค่อนข้างเยอะครับ 2.5/3 ครับแต่ดูผลงานของทีมใหญ่ๆที่ลงสนามไปก่อนหน้านี้ครับก็ตั้งอกตั้งใจเล่นครับเล่นเต็มร้อยครับยิงถึงเป้าหมายกันซะส่วนใหญ่ครับเพราะฉะนั้นนัดนี้คลาสบังก้าครับฟอร์มดีแต่ในลีกครับแต่ว่าเกรดนั้นห่างกับแมนซิตี้เยอะครับน่าจะต้านไม่ไหวครับแนะนำให้ชาวดาวลุ้นอย่างเราๆครับกระโดดขึ้นเรือใบสีฟ้ากันไปครับสำหรับคู่นี้ และมาต่อวิเคราะห์ฟุตบอลกันในคู่ที่2ครับ มาที่รายการยูโรชุด U21 ครับเดนมาร์กพบฟินแลนด์ฮะ เตะพร้อมกับคู่แมนซิตี้เมื่อสักครู่ครับ ฟอร์มเดนมาร์กครับรายการนี้ครับเตะ2นัดมี6คะแนนครับโดยการชนะยูเครนสุดมัน3-2ครับและลัวแซงชนะฮอลแลนด์ครับอัศวินสีส้มฮะ U21 มาได้2-1ครับเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเดนมาร์กในส่วนของฟินแลนด์ครับนัดนี้เหนื่อยหนักครับเตะ2นัดมี1คะแนนด้วยการเสมอฮอลแลนด์2-2แล้วก็ไปแพ้ยูเครนครับ2-0ครับ Head to Head พบกัน5ครั้งหลังสุดครับเป็นเดนมาร์กครับชนะไป4ครั้งและเป็นฟินแลนด์ครับชนะได้1ครั้งครับเงื่อนไขเงื่อนงำสำหรับคู่นี้ครับฟินแลนด์ยังพอมีหวังที่จะเข้ารอบครับแต่ก็มีหลายปัจจัยให้ฟินแลนด์ต้องเหนื่อยใจครับก็คือต้องลุ้นให้ยูเครนแพ้หรือไม่ก็เสมอครับแล้วตัวเองครับต้องชนะเดนมาร์กในจำนวนเยอะๆครับในสกอร์สูงๆครับเรื่องดีเรื่องเดียวครับที่ฟินแลนด์มีก็คือเดนมาร์กเข้ารอบไปแล้วครับน่าจะเซฟขุมกำลังไว้เล่นรอบต่อไปครับก็อาจเป็นได้ครับผู้จัดให้มาโจทย์เดนมาร์กต่อ 0.5/1 ครับกั้นใจครับซื้อแรงจูงใจของทางด้านฟินแลนด์ครับอยากเข้ารอบฮะก็ไปกับฟินแลนด์ครับคู่นี้ฮะ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3ครับ ยังอยู่ที่ยูโรชุด U21 ครับมาที่คู่ใหญ่เลยฮะ แชมป์เก่าครับ ทีมชาติอังกฤษชุด U21 ครับพบกับเยอรมันครับคู่นี้น่าสนใจครับเป็นเต็งแชมป์ด้วยกันทั้งคู่ครับสิงโตหนุ่มเตะ2นัดมี4คะแนนครับด้วยการถล่มเช็คไป1-3ครับแล้วก็มาเสมอสโลวีเนีย0-0ครับเป็นผลที่น่าผิดหวังสุดๆครับหงายท้องกันเป็นแถวเลยครับสำหรับคู่นี้ฮะในส่วนของเหล่าไกเซอร์หนุ่มน้อยเยอรมัน พกฟอร์มอันสุดยอดมาครับสำหรับรายการนี้เอาชนะไปได้ทั้ง 2 นัดครับด้วยการถล่มสโลวีเนีย 3-0 และชนะเช็กไป 4-2 ครับเข้ารอบไปสบายๆครับ Head to Head พบกัน 5 นัดหลังสุดเป็นอังกฤษที่ชนะไป 2 ครั้งและเยอรมันชนะไป 3 ครั้งครับคิดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นสำหรับ ฟุตบอลคู่นี้ครับ แรงจูงใจครับจะอยู่ที่ทางด้านสิงโตหนุ่มครับมีมากกว่าเยอรมันที่เข้ารอบไปแล้วครับ แล้วเงื่อนไขในการเข้ารอบต่อไปของแชมป์เก่าก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับแค่อย่าแพ้ก็พอครับลูกพี่เขาให้อังกฤษเหนือกว่าในเลทปอครับวัดใจอังกฤษอีกสักครั้งเพราะมีแรงจูงใจมากกว่าเยอรมันที่เข้ารอบไปแล้วครับขึ้นหลังสิงโตไปครับสำหรับคู่นี้ ปิดท้ายด้วยวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่4ครับตี 2ครับ รายการชิงแชมป์สโมสรโลกครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดพบกับอัลฮิลาลครับฟอร์มล่าสุดของเรอัลมาดริดครับ4นัดหลังสุดชนะไปถึง3เกมครับและหลุดแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป4-3ครับสุดมันส่วนอัลฮิลาลครับรองแชมป์จากลีกซาอุ ฟอร์ม4นัดหลังครับชนะไปถึง3และหลุดเสมอเพียง1เท่านั้นครับ Head to Head คู่นี้ครับไม่เคยพบกันมาก่อนครับบทวิเคราะห์ทัศนวิสัยคู่นี้เป็นการพบกันครั้งแรกของ2ทีมรองแชมป์ของลีกของตัวเองครับด้วยกันทั้งคู่เหมือนกับคนอกหักมาเจอกันครับน่าจะดราม่าไม่มากก็น้อยครับนัดนี้เราจะได้เห็นกุนซือใหม่อย่างซาบี้อลอนโซว่าจะพาเรอัลมาดริดออกมาในรูปแบบไหนครับในขณะที่อัลฮิลาลครับก็ต้องลองระบบกุนซือใหม่อย่างซิโมเน่อินซากิด้วยเช่นเดียวกันครับ ลองแชมป์ด้วยกันทั้งคู่ครับกุนซือใหม่ด้วยกันทั้งคู่ครับสนุกและที่นี่ครับเลทที่ผู้จัดโยนมาให้ครับราชันเหนือกว่าเยอะครับถึง 1.5/2 ครับ ต้องยิง2ลูกขึ้นไปครับถึงจะแตะขอบฟ้าครับท่ามกลางความสับสนเปลี่ยนแปลงของเรอัลมาดริดครับทำให้หวั่นใจว่าจะชนะไม่พอค่ากับข้าวครับแนะนำให้สะพายเป้ขึ้นดอยไปกางเต็นท์สูดอากาศบนเขาสูงครับถ้าจะดีกว่าครับแม้ความสูงจะปีนยากสักหน่อยครับแต่ก็น่าจะยิงกันถึงครับสำหรับคู่นี้ ก็จบกันไปครับสำหรับบทวิเคราะห์ฟุตบอลน่าลุ้นน่าดู4คู่เน้นๆประจำวันที่18วันพุธที่ทาง Beer Kaiser จัดมาประเคนให้กับทุกท่านครับเช่นเคยครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทางเราครับทีมงาน Beer Kaiser ขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยและท่านสมัยท่านใด อยากหาที่เด็ดหรือช่องทางการลุ้นที่น่าเชื่อถือได้มาตรฐานครับมีช่องทางใต้คลิปหรือแอดมาที่ BEERKS ครับ ชมรมคนคุยบอลหน้าปากซอยคอยให้คำปรึกษาคู่ไหนดีคู่ไหนเด็ดแจกกันทุกวันครับพร้อมโปรโมชั่นที่ดีมากมายแล้วพบกันครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับก็ดวงเราโอกาสเราใช้ซะสวัสดีครับ